สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Erica ครับผม ใน part ที่แล้วครับจ่าแบ็กก็พาเราไปที่โดฟินเฮาส์เพื่อที่จะไปสืบคดี พ่อที่ตายครับผม
They're probably out for a smoke.
พวกเขาอาจจะไปสูบบุหรี่อยู่ก็ได้
Wait here. I'll go check.
อยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะไปเช็คแป๊บหนึ่ง ไม่ อย่าทิ้งหนูอยู่คนเดียวค่ะ หนูกลัวค่ะ โอ้โห หนังแบบนี้ด้วย ก็หันไปดูก่อนครับ อุ้ยนี่พ่อ พ่อของเรากับ พี่ดำ พี่ดำ คุณฟลาเวอร์ปะ จาก part ที่แล้วจำได้จำได้ แต่มันบังคับยากนิดนึงฮะ เดี๋ยวค่อยๆไปครับผม ยอมรับว่าเพลงประกอบเพราะมากครับ นี่ก็มีรูปพ่อของเรา นี่แม่แม่นี่นางพยาบาลนี่นี่นี่ มีรูปพ่อกับแม่ด้วย หน้าตานางเอกนี่หน้าถลนนะ ตาปนๆหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้มี มีหัวกวางวิ่งมาสามตัว โอ้โห นี่มันช็อตหนัง ผีชัดๆ รับดีไหมอ่ะ หรือจะไปหากวาง รับรับรับโทรศัพท์ ไปครับไป อย่าให้โทรศัพท์ดังนานครับ เสียมารยาท โอ้โห รุ่นเดอะ รุ่นเดอะกำบันครับ โทรศัพท์
Erica Mason,
เอริก้าเมสัน ฉันรอมานานแล้วที่จะคุย
I've waited a long time to speak to you.
กับคุณเนี่ย
Did you like my gift?
ชอบของขวัญของฉันไหมอ่ะ หมายถึงมือเหรอ
Who is this?
ใครนะ
You were so alone,
คุณเป็นคนเดียว
holding on to your father,
ที่อยู่กับพ่อของคุณ
covered in blood.
ปกคลุมไปด้วยเลือด
He's not who you think he was.
เขาไม่ใช่ คนที่คุณคิดว่าเขาเป็น
Follow the music.
ตามเสียงเพลงไป
Find Elodie Carter.
ตามหาอโรดี้คาร์เตอร์
See what he did to her.
ดูซิ ว่าเขาทำอะไรกับ เธอ
See him for who he really was.
เราต้องตั้งคำถามครับ ดูหน้าตานางเอกลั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 กใหญ่เลย โอเค
What will I find?
ให้ฉันหาอะไร
Look,
ถ้าเธอไม่ได้ดู
never
เธอจะไม่มีทางรู้
find Elodie Carter.
ตามหาอโรดี้คาร์เตอร์
See for yourself.
ดูด้วยตาของตัวเอง แล้วสายก็ตัดไปครับผม วางโทรศัพท์เบาๆไม่ได้เหรอ ทำไมต้องวางแรงขนาดนั้น และแล้วก็มีช้อยให้เลือกครับผม แน่นอนฮะ เราต้องค้นหาความจริงครับ เราไปทางซ้าย บรรยากาศดีๆครับผม น่า น่ามานอนแถวนี้ มีเพลงฟังด้วย มีประตูอยู่ครับ แล้วก็วิทยุ ไปดูที่วิทยุก่อนนะ แล้วค่อย อ่า ปิดเหรอ ปิด on off ปิดแล้วจ้ะ แน่นอนนะครับ เราก็ต้องไปดูที่โต๊ะนะครับ เพราะว่าโต๊ะมันปิดอยู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ตัวละครนะครับ กำลังเดินไปที่โต๊ะนะครับ เปิดโต๊ะครับผม ขอบคุณอาจารย์สุทธิชัยหยุ่นด้วยนะครับผม นี่มันเครื่องพิมพ์ดีดครับ โอ้โห Resident Evil แน่นอนครับผม save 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 เอาไม่ใช่คนละเกมอะ กดอะไรได้มั่งฮะ เราดึงกระดาษขึ้นมาดู ดึงกระดาษขึ้นมาดูก่อนฮะ มองไม่ค่อยเห็น ตัวหนังสือเล็กๆ เป็นจดหมายจากสถาบันนะครับ ถึงคุณและคุณนายจอห์นสัน มันคือความเศร้าเกินกว่าที่ครอบครัวของคุณจะรับไหว เทล่าได้รับความประทับใจจากสาวๆอย่างมาก แม้ตอนท้ายเธอต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในหัวของเธอเอง แม้เธอจะมีพฤติกรรมแปลกๆ ซึ่งไม่เคยน้อย ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลย เธอจะคงอยู่ที่นี่เพื่อตัวเธอเอง จนกว่าจะถึงตอนสุดท้าย ได้โปรดตามหาจดหมายของเธอ เราดีใจที่ได้กลับไป โปรดค้นหาสิ่งเหล่านี้ที่เคียวบุรี แล้วก็ของเจวเวลรี่ ไหนลองเปิดลิ้นชักดูครับ ข้างในมีอะไร ขวาร้ายซ้ายดีครับ เปิด เปิดอันซ้ายก่อนครับ เปิดสิ เปิดสิครับ อย่าดื้อครับ อย่าดื้อ เปิด เปิดสิครับ โอ้โห มันบังคับยากครับผม เปิดแล้วครับ อื้อหือกว่าจะเปิดได้ ข้างในคือ คือ สมุดครับ สมุดโน้ต ถูกฉีกไปนะฮะ อ่า เราต้องโฟกัสครับผม นกพิราบกำลังเดินทาง อะไรเนี่ย C เพิ่มเติม อะไร เค ซี อะไรวะ โอ้นี่ลายมือหรือลายตีน <laughs> ไม่ไหวครับ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยฮะ อันนี้ผมขอข้ามนะครับผม แล้วก็หยิบดินสอมาฝนไออ๋อ ต้องฝนตรงนี้ ไอตรงที่ว่างๆไว้อยู่ฮะ โคตรชัด จะ จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย เอ่อ อ๋อ ไอคนที่ ชื่อคนครับ ไอ ไอคนที่โดนตัดมือครับ คนเนี้ย คนเนี้ย อ่า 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 คนนี้โดนตัดมือไป ในจอห้าอะไรเนี่ยฮะ ก็คือโต๊ะนี้เป็นของเขานั่นเองครับผม พอได้ พอรู้ชื่อก็กลัวครับ รีบเก็บ <laughs> ก็ อ๋อ ฝั่งขวายังไม่ได้เปิดนะ เรา เปิด เปิดโคตรยาก มา ดูซิว่าข้างในมีอะไรฮะ แวบ กุญแจครับผม อืม กุญแจโบราณมาก อย่างกับ Resident Evil อ่ะ ปิดโต๊ะให้เรียบร้อย จะได้ไม่มีใครรู้ว่าเรามา โอเค ไงต่อครับ มองไปที่ประตู ก็ไป เปิดประตูครับ ไขสิ รอ รออะไรน้อง มันต้องไขเองด้วย โอเค เขาให้ตามหา เอ่อ หา เอ่อ อโรดี้คาร์เตอร์ครับผม ไหนเจ๊อโรดี้ นี่ไง คาร์เตอร์ อโรดี้ คนนี้แหละ แล้วไงอ่ะ เปิดสิครับ หืม นี่เป็นแม่ของเราใช่ไหมครับ น่าจะใช่ ก็เหมือนใบสมัครงานครับ นี่คือยอมรับแล้วว่าเป็นพนักงาน แล้วก็มีชื่ออายุครับผม แล้วก็ส่วนสูง อายุยี่สิบแปด อ่า โอเค แล้วข้างล่างเขียนว่า มุ่งมั่นที่จะทำงาน ให้ผู้ป่วยได้รับความสบายใจอะไรอย่างนี้ โอเค คือเหมือนว่าไปสมัครงานนั่นเอง แม่เราเป็นนางพยาบาลนะครับ มีเสียงคนเดินมาครับ เราจะหนีหรือจะไปหาเขาดี เฮ้ย เราไม่กลัวครับ ไปหาเลย มาดิ มา มาดิ มาดิ
What the hell are you doing here?
เธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่ มองหน้า มองหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
From my office.
เธออยู่ในออฟฟิศฉัน แล้วก็เธอก็รีบวิ่งด้วยนะ น่าสงสัยมากเลยเนี่ย
Well, that was a waste of time.
เยี่ยม เสียเวลา นิดหน่อย
I see you found someone.
พบใครเขาแล้ว สินะ
Guess I should have just stayed put.
ฉันคิดว่าฉันควรจะพักได้แล้ว ตอนนี้ก็เลือกตอบนะครับ เลือกไม่ได้อีกแล้ว โอ้ จอย
Who are you?
คุณคือใคร
I'm Sergeant Blake.
ผมจ่าเบรก
I'm leading the investigation.
หัวหน้าฝ่ายสืบสวน
I'm supposed to meet a Doctor Ballard.
ผมมาพบกับดรบาลาด
Well, perhaps you'd like to ask this young lady what she was doing in my office.
เยี่ยม เด็กผู้หญิงคน นี้ ไปทำอะไรที่ออฟฟิศของผม ผมมั่นใจ ว่าเธอกำลังหาคุณอยู่นะ
Sure, she was just looking for you.
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
I can only apologize.
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
We're a bit nervous here.
ทุก คนที่เนี่ยรู้สึกประหม่าไปหน่อย
Sergeant Blake, I'm
จ่าเบค ฉันคือโรสบา
Rosa Ballard.
ลาด
I suppose you already know
ฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะรู้จัก กันแล้วนะ
Chief Inspector?
หัวหน้าผู้ตรวจการ
Sir, this is Erica Mason.
ท่านครับนี่คือ Erica เมสัน
I'm sorry we're meeting in such difficult circumstances.
ผมต้องขอโทษด้วยเนาะ ที่การพบกันใน สถานการณ์ที่ ยากลำบากเช่นนี้
Is there anything we can do to make you feel at home?
มีอะไรที่เราจะทำให้คุณได้มั่งให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะ
It's okay.
ไม่มีอะไร ค่ะฉันไม่
I uh, appreciate what everyone's doing.
เป็นไร ฉันซาบซึ้งใจในสิ่งที่ทุกคนทำ
I'll show you the way.
ตามเจ๊มาเถอะ เจ๊มีอะไรจะให้หนูดูอะเจ๊คะ นี่บ้านผีสิงหรือเปล่าคะ ทำไม
I suppose you don't remember me.
เจ๊คิดว่าหนูจำเจ๊ไม่ได้หรอกนะ
I worked with your father.
เจ๊ ทำงานกับพ่อของหนูอะ
I used to look after you when you were little.
You knew my parents.
เจ๊รู้จักพ่อของหนูด้วยเหรอคะ แน่นอน
Your dad taught me everything I know.
พ่อหนูสอนทุก สิ่ง ที่ฉันรู้
And your mum,
และแม่ของเธอ
she was incredible.
เธอช่างน่าเหลือเชื่อ
Brilliant nurse.
ฉลาด
So
และ
smart.
สมาร์ท แล้วก็ตลกด้วยนะ
Funny.
เก่งมากนั่นแหละแม่ของหนูน่ะ
Anyway,
ทางนี้แหละจ้ะ
this is you.
ห้องของหนู
You might recognize it.
หนูอาจจะจำมันได้นะ ค่ะ เจ๊อย่ามองหนูด้วยสายตาแบบนั้น หนูเห็นนะ เจ๊
Mister Steinbeck, the night manager, will be downstairs if you need anything.
คุณสแตนแบกผู้ จัดการ กลางคืนจะอยู่ชั้นล่าง ถ้าหนูต้องการอะไรล่ะนะ หนูต้องการ Wi-Fi ค่ะเจ๊ เจ๊มี Wi-Fi ปะคะ อ้าว ยังไม่ทันถามเลยไปซะละ อืม คุณพ่อเราเคย อ่า นี่น่าจะห้องทำงานคุณพ่อเราครับ แล้วก็ นี่ อุ้ยแม่ แม่สวย ใช่แม่ปะ ทำไมในรูปมันไม่สวยขนาดนี้ แล้วก็เปิด เปิดกล่องครับผม เปิดกล่องโดเรมอน เปิดสิครับ อ๋อ กล่องเพลง อ่า แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งครับ ทัชแพด ทัชแพด อ่า โอเค กด กดสิจ๊ะ <laughs> กดนะครับ กด โอเค เอา กดทีละอัน กด กดจ้า เรียบร้อย ข้างในก็คือ คืออะไร อ๋อ แผ่นเสียงครับ เลือกครับ อ่ะ ทำไมต้องเลือกหลายอันด้วย แผ่นนี้แหละ ฉันเลือกนาย แล้วก็หยิบออกมาครับ แล้วก็ เอาไปใส่เครื่องเล่น โอเค ถอนหายใจ สงสัยจะนึกถึงอดีตครับ นี่มีคนหัวเราะด้วย Erica ชื่อตัวเอง เมื่อก่อนเคยเขียนชื่อ อ่า นี่คือโต๊ะที่เมื่อก่อนเคยเขียน เล่นกับคุณพ่อ
Look under the bed. Uncle Lucian got you something.
ดูที่ใต้โต๊ะสิ ลุงลูเซียนเอาอะไรมาให้หนู
It should keep you out of trouble.
ด้วยแหละ ลองเอามันมาเปิดออกมาดูสิ เปิดมาครับผม อื้อหือ ตุ๊กตาอย่างหลอน ทำไมหนังแบบนี้ไม่ต้องมีตุ๊กตาด้วยอะแบบ เนี่ย แล้วก็ดู อ่ะ อยู่ใน อื้อหือ แล้วก็กล่องกระดาษนี้แบบโคตรหลอนบอกเลย แพ็กเกจ ดูดิ ดูหน้ามันดิ โอ้โห เอาไปโยนทิ้งเหรอพ่อ
Look at her arm.
ดูที่แขนสิ อ๋อ มีรอยผีเสื้อเหมือนกัน
She's just like you.
เธอชอบ โอ้ เปิดประตูไปดูอีกทีหนึ่ง นี้ flashback อีกแล้วครับ เห็นพ่อ อ่ะ มี มีหันมาดูด้วย แล้วก็หันไปเจอฆาตกร ถือปืน แล้วเราก็ต้องดูหน้าอีก ดูอีกแล้วใช่ไหมก็หน้าเดิมฮะ ฝันอีกแล้ว แล้วทำไมกลุ่มท้องอ่ะ ปวดท้อง อ๋อเช้าแล้วครับ ไหนลอง อ้าว ให้เลือกครับ เฮ้ย เราต้องดูกระจกก่อนดิ ดูสภาพตัวเองก่อนดิ เออ ไป ไปดูสิ แหมสภาพดูไม่ได้เลยฮะ เฮ้ย แล้วโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ โดนตอนไหน ในเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย แม่ง โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้ เล่นแล้ว เกมเล่นแล้ว โดนแล้ว ก็ขอตัด part สองเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราพบกันใหม่นะครับ part สามนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปครับผม แล้วก็
Not the carpet.
ลากันไปด้วย
It's clean.
เพลงเพราะๆครับผม จากเปียโนครับผม เปียโน ดูดูเจ๊คนนี้ทำความสะอาด